สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 8 พฤษภาคม 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,469.59 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดณบริเวณ 1,470.17 และมีการย่อตัวต่ำสุดถึงบริเวณ 1,441.80 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,451.90 อ่อนตัวลงถึง 16.99 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำดิ่งลงขณะที่เงินทุนยังคงไหลออกจากกองทุน ETF ทองคำ โดยไม่มีสัญญาณว่าจะชะลอตัวลง หลังจากมีข่าวว่านายจอห์น พอลสัน มหาเศรษฐีชื่อดังในธุรกิจเฮดจ์ฟันด์มียอดขาดทุนขนาดใหญ่ในกองทุนทองคำในเดือนเมษายน โดยกองทุนทองคำของนายจอห์น พอลสัน มียอดสูญเสียเงินประมาณ 27% ในเดือนเมษายน และส่งผลให้ยอดสูญเสียของกองทุนนี้อยู่ที่ระดับ 47% นับตั้งแต่ต้นปีนี้ โดยปริมาณการถือครองทองคำในกองทุน ETF ร่วงลงเป็นวันที่ 4 ติดต่อกัน และลงไปแตะระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปี 2009 ขณะที่กองทุน SPDR Gold Trust ซึ่งเป็นกองทุน ETF ใหญ่ที่สุดในโลก ยังคงมีการปรับลดการถือครองทองคำลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยมียอดเงินไหลออกสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนเมษายนเช่นกัน โดยราคาทองคำลดความน่าดึงดูดลงในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ในทางบวกเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์และดัชนี S&P 500 พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR มีการขายทองคำออกมา 4.512 ตัน มีการถือครองทองคำณระดับ 1,057.78 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมณระดับ 1431.39 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 23.89 อ่อนตัวลง 0.09 ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 95.62 อ่อนตัวลง 0.54 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3077 มีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยประมาณ 0.0003 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 82.289 มีการอ่อนค่าลงประมาณ 0.026 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ สกุลเงินหลักในตลาดเอเชียช่วงเช้านี้ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบทรงตัวรักษาระดับไว้ หลังจากการซื้อขายซบเซาเมื่อคืนนี้ ในช่วงเช้านี้สกุลเงินยูโรอยู่ณระดับ 1.3075 ดอลลาร์ หลังจากเคลื่อนไหวในช่วง 1.3068 ถึง 1.3132 ซึ่งเป็นกรอบการซื้อขายที่ค่อนข้างแคบกว่าวันจันทร์ เทรดเดอร์กล่าวว่าตลาดแทบไม่มีความเชื่อมั่นที่จะทำให้สกุลเงินยูโรเคลื่อนไหว แม้แต่ยอดสั่งซื้อภาคอุตสาหกรรมของเยอรมนีที่พุ่งขึ้นผิดคาด และความต้องการพันธบัตรของโปรตุเกสที่อยู่ในระดับสูงในการประมูล ก็ไม่สามารถกระตุ้นการซื้อขายตลาดที่ซบเซาได้ โดยนักวิเคราะห์จาก BNP Paribas คาดว่ายูโรมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้น โดยเชื่อว่าข้อมูลสั่งซื้อภาคอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งของเยอรมนีอาจจะลดความเสี่ยงที่ข้อมูลผลผลิตของเยอรมนีลดลงเกินคาดในวันนี้ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบอ่อนตัวลงยังคงกดดันทิศทางราคาทองคำ ราคาน้ำมันดิบร่วงลงในการซื้อขายวันอังคารโดยได้รับแรงกดดันจากความกังวลเรื่องปัจจัยพื้นฐาน โดยสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐหรือว่า EIA ปรับลดคาดการณ์ปริมาณการใช้น้ำมันประจำปี 2013 และ 2014 โดยเป็นผลจากปริมาณการใช้ที่ลดลงในยุโรปและญี่ปุ่น ทั้งนี้ EIA คาดว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกอาจจะเพิ่มขึ้น 890,000 บาร์เรลต่อวันในปีนี้ โดยปรับลดลง 70,000 บาร์เรลต่อวันจากตัวเลขการคาดการณ์เดือนที่แล้ว และคาดการณ์ว่าอุปสงค์จะเพิ่มขึ้น 1.21 ล้านบาร์เรลต่อวันในปี 2014 120,000 บาร์เรลต่อวันจากตัวเลขคาดการณ์เดิม EIA คาดว่าปริมาณการผลิตน้ำมันดิบจากประเทศที่อยู่นอกกลุ่มโอเปกอาจจะเพิ่มขึ้น 1.11 ล้านบาร์เรลต่อวันในปี 2013 และเพิ่มขึ้น 1.77 ล้านบาร์เรลต่อวันในปี 2014 ที่การขยับขึ้นของดาวโจนส์และดัชนี S&P 500 ยังคงกดดันทิศทางราคาทองคำ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดเหนือระดับ 15,000 เป็นครั้งแรกในวันอังคาร และดัชนี S&P 500 ปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้ง ขณะที่นักลงทุนจำนวนมากขึ้นรีบเข้าซื้อหุ้น รายงานยอดสั่งซื้อในภาคอุตสาหกรรมของเยอรมนีออกมาสูงเกินคาด ทั้งนี้ดัชนีอุตสาหกรรมเฉลี่ยดาวโจนส์ปิดบวก 87.31 จุด หรือว่า 0.58% สู่ระดับ 1056.20 จุด ดัชนี S&P 500 ปิดเพิ่มขึ้น 8.46 จุด หรือว่า 0.52% สู่ระดับ 1,625.96 จุด ดัชนี NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.66 จุด หรือว่า 0.11% สู่ระดับ 3,396.63 จุด โดยดัชนี S&P 500 ปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เป็นวันที่ 4 ติดต่อกัน ทั้งนี้ดัชนีดาวโจนส์พุ่งขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์เช่นกัน การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,440 1,427 และ 1,415 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,465 1,472 และ 1,480 สำหรับกลยุทธ์การลงทุนยังคงเน้นการขายทำกำไรในตัวทองคำออกมาเมื่อราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน เนื่องจากราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ โดยการเข้าซื้อยังแนะนำให้จับตาดูบริเวณ 1,440 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำประเมินไว้ในโซน 1,465 และแนวต้านถัดไปประเมินไว้ระดับ 1,472 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญของวันนี้ เบื้องต้นคาดการณ์ว่าแรงซื้อค่อนข้างเบาบาง โอกาสที่ราคาทองคำจะมีการย่อตัวลงมาทดสอบกรอบด้านล่างบริเวณ 1,440 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังคงมีอยู่ อย่างไรแล้วนักลงทุนมีการเข้าซื้อบริเวณดังกล่าว และราคาเกิดหลุดโซนแนวรับระดับ 1,440 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนะนำอาจตัดขาดทุนเพื่อรอเข้าซื้อยังบริเวณแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,427 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ